ยาฮูสวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้เราจะมาอนุบาลเต่าเด็กกันนะครับ ก่อนอื่นก็ขอเตรียมน้ำซะก่อนนะครับ จากนั้นผมจะเอาน้องมาแช่น้ำนะครับ จะวางไว้ตรงที่แดดส่องถึงนะครับ ระดับน้ำเนี่ยที่เราวางไว้เนี่ยจะเอาแค่ท่วมถึงชายกระดองล่างนี้ก็พอนะครับผม เราก็จะปล่อยน้องเขาเล่นน้ำอย่างนี้ไปตั้งแต่ 5 ถึง 20 นาทีนะครับ และการที่เรานำเต่าแช่น้ำแบบนี้นะครับ จะช่วยให้เขาไม่ขาดน้ำครับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นระบบขับถ่ายนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ้ย ไอ้เปาอย่านะ เอ้ย ไม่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 อย่านะ ไม่ใช่อาหารนะอย่า แล้วก็ถ้าวันไหนนะครับผมพอมีเวลานะครับ หรือว่าตัวน้องเลอะมากๆนี่นะครับ ผมก็จะเอามาล้างน้ำเปล่าสะอาดอีกทีนะครับ แล้วก็มานั่งขัดทีละตัวทีละตัวแบบนี้นะครับ เอาสิ่งสกปรกออกครับ ซึ่งตอนเราขัดก็ต้องทำแบบเบามือด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาเช็ดชู่นะครับ มาเช็ดตัวให้แห้งนะครับให้เช็ดไปทุกตัวนะครับ ตามซอกตามมุมนะครับ คอยเช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็คอยตรวจสภาพน้องนะครับ ว่าน้องมีแผลไหมเป็นน้ำมูกหรือเปล่าป่วยหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเจอเนี่ยจะได้รักษาหรือแก้ไขได้ทันท่วงทีครับผม และเมื่อเช็ดเสร็จแล้วก็ถึงเวลาให้อาหารอีกแล้ว ซึ่งมาถึงตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่ากิจวัตรประจำวันนะครับ มันไม่ได้ fix หรือตายตัวนะครับ ว่าต้องเป็นเวลาไหนนะครับ ซึ่งเข้าใจนะครับว่าแต่ละท่านนะครับมีเวลาที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องค่อยๆปรับกันไปนะครับ บางท่านไม่ว่างเช้าก็อาจจะมาแช่ช่วงเย็นได้นะครับ ก็ค่อยเลี้ยงค่อยปรับตัวกันไปครับ เราปรับเข้าหาเต่าเต่าก็ปรับเข้าหาเรานะครับ เลี้ยงเต่าให้มีความสุขนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแท็กจาก Channel Exotic Realm ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับยาฮู